สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากกลุ่มสเปรย์ดับกลิ่นห้องน้ำ
พวกเรามาจากกลุ่มสเปรย์ดับกลิ่นห้องน้ำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม โรงเรียนเสริมงามวิทยาคมครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การแก้ปัญหาห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นและมีคราบสกปรกครับ กระผมนายพงษ์พิพัฒน์เขื่อนสอนเลขที่ สิบห้า
ดิฉันนางสาวนภาสารอิน เลขที่สอง
ดิฉันนางสาวชนิกานต์ อรกิจ เลขที่สามสิบสี่
การวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา เมื่อนำปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ เนื่องจากมีผู้มาใช้บริการห้องน้ำไม่รักษาความสะอาด และยังมักง่ายเห็นแก่ตัว ทำให้ห้องน้ำสกปรกและส่งกลิ่นจนถึงผู้ใช้บริการท่านอื่น ไม่กล้ามาใช้บริการห้องน้ำต่อ วิเคราะห์โดยใช้ความรู้จากศาสตร์ต่างๆ และปัจจัยที่เกี่ยวข้อง สามารถพิจารณาและวิเคราะห์ปัญหาทั้งสามข้อได้ดังนี้ ปัญหาที่หนึ่ง พฤติกรรมของผู้ใช้งาน การไม่กดชักโครกหลังใช้งาน ทิ้งขยะหรือสิ่งของลงในโถสุขภัณฑ์ ไม่ระวังขณะใช้น้ำหรือสบู่ ทำให้พื้นเปียกและลื่น ปัญหาที่สอง การขาดการดูแลรักษา การทำความสะอาดไม่สม่ำเสมอ ขาดอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาดที่เหมาะสม ระบบระบายอากาศไม่ดี ปัญหาที่สาม ปัญหาโครงสร้างและการออกแบบ พื้นผิวที่เก็บคราบสกปรกง่าย ท่อระบายน้ำอุดตัน การออกแบบที่ไม่เอื้ออำนวยต่อความสะอาด ปัญหาที่เลือกเป็นหัวข้อโครงงาน จากการวิเคราะห์ปัญหาโดยละเอียด พบว่าปัญหาการส่งกลิ่นและคราบสกปรกในห้องน้ำ เป็นผลจากการที่ผู้ใช้งานเองละเลยต่อความสะอาดในห้องน้ำ จนถึงผู้ใช้บริการท่านอื่นไม่กล้ามาใช้บริการห้องน้ำต่อ โดยปัญหาที่หนึ่ง สาเหตุมาจากผู้ใช้งานเอง ปัญหาที่สอง และปัญหาที่สาม คือผลกระทบจากกลิ่นในห้องน้ำและคราบสกปรก ซึ่งหากแก้ปัญหาที่หนึ่งได้ จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยลดการเกิดปัญหาที่สองและที่สามไปด้วย จากการวิเคราะห์ด้วยผังก้างปลา ปัญหาของห้องน้ำสกปรก หนึ่ง มาจากพฤติกรรมของผู้ใช้งาน ไม่กดชักโครกหลังใช้งาน ทิ้งกระดาษชำระ ทิ้งเศษอาหารลงชักโครก ไม่ล้างคราบสกปรก ทิ้งขยะลงในชักโครก ไม่ระวังขณะใช้น้ำหรือสบู่ ทำให้พื้นเปียกและลื่น ใช้ห้องน้ำผิดวัตถุประสงค์ สอง ปัญหาโครงสร้างและการออกแบบ ออกแบบที่ไม่เอื้ออาทรต่อความสะอาด พื้นผิวเก็บความสกปรกง่าย ท่อระบายน้ำอุดตัน การขาดการดูแลรักษา ขาดอุปกรณ์และน้ำยา ทำความสะอาดอย่างไม่สม่ำเสมอ ทำให้ห้องน้ำสกปรกได้ครับ ขอบเขตของปัญหาคือ ต้องการวิธีการหรือแนวทางแก้ปัญหาห้องน้ำสกปรกมีกลิ่นเหม็นและคราบสกปรก โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติ มีความสะดวกสบายและปลอดภัยในการใช้งาน จึงกำหนดการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ ประเด็นในการสืบค้นข้อมูล ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับห้องน้ำ ปัจจัยที่ทำให้ห้องน้ำสกปรกและมีคราบเชื้อรา วิธีการลดคราบหรือการขจัดคราบ บรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ ระยะเวลาในการเก็บรักษา และนี่คือผังการสรุปข้อมูลที่สืบค้นของพวกเรานะครับ นี่คือตารางวิเคราะห์วิธีการลดปัญหาห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นและมีคราบสกปรกเชื้อราของพวกเราครับ วิธีแก้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น มีคราบสกปรก จะรวมทั้งข้อดีและข้อจำกัดไว้ในตารางนี้เลยนะครับ
ผลจากการพิจารณาดังตารางวิเคราะห์ พบว่าแนวทางการแก้ปัญหาที่หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดมีแนวทางการแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับประเด็นการประเมินทุกข้อ แนวทางการแก้ปัญหาที่สอง อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาด มีแนวทางที่สอดคล้องกับประเด็นการประเมิน แนวทางการแก้ปัญหาที่สาม อุปกรณ์ทำความสะอาดน้ำยาที่ผลิตขึ้นมาเอง จากการพิจารณาตามประเด็นการประเมิน พบว่ายังขาดในเรื่องการทำความสะอาดตรงซอกและมุม เนื่องจากแปรงขัดห้องน้ำมีขนาดที่ใหญ่ ตรงซอกจึงไม่สามารถทำความสะอาดได้ทั่วถึงหรือถูกละเลย แนวทางการแก้ปัญหาที่สี่ ความปลอดภัยในการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ ซึ่งอาจจะพบปัญหาเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้ที่แพ้ เพียงเพราะถ้าแพ้ให้หยุดใช้ทันที ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำโดยทันที หรือหากเป็นควรปรึกษาแพทย์ สรุปแนวทางที่เลือกเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา จากการเปรียบเทียบแนวทางที่ลดการส่งกลิ่น พบว่าต้องใช้อุปกรณ์ที่ช่วยเข้าถึงซอกและมุมและน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีคุณภาพ มีแนวทางที่ลดการส่งกลิ่นของห้องน้ำ หรือมีคราบตรงซอกและมุมสอดคล้องกับประเด็นการประเมินมากที่สุด ทั้งในเรื่องความสะอาดและการใช้แปรงที่เล็กลงที่จะสามารถทำความสะอาดตรงซอกตรงมุมได้ดีที่สุด สะดวกและสะอาดความปลอดภัยของน้ำยาล้างห้องน้ำ จึงนำแนวทางดังกล่าวมาพัฒนาวิธีการส่งลดส่งกลิ่นเหม็นและขจัดคราบสกปรกจากน้ำยาล้างห้องน้ำที่ผลิตเองได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่คือตารางการประเมินของพวกเราค่ะ สรุปได้ว่าแนวทางที่สอง น้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำมะนาวและเบกกิ้งโซดามีคะแนนมากกว่าแนวทางที่หนึ่งและที่สามค่ะ แนวทางปัญหาที่เลือกคือน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำมะนาวและเบกกิ้งโซดา พบว่าแนวทางที่สอง น้ำมะนาวและเบกกิ้งโซดามีผลรวมคะแนนมากที่สุด จึงเลือกวิธีนี้ในการแก้ปัญหา เนื่องจากเป็นแนวทางที่มีความปลอดภัย ใช้ต้นทุนในการดำเนินการน้อย พร้อมวัสดุอุปกรณ์สามารถประยุกต์ใช้จากสิ่งที่หาได้ การบำรุงรักษาง่ายและมีความสะอาดสะดวกสบายในการใช้งาน นอกจากนี้ยังช่วยให้ห้องน้ำสะอาดและลดกลิ่นและคราบสกปรก ทำให้ห้องน้ำสะอาดไม่มีกลิ่น จึงนำวิธีการนี้มาพัฒนาให้มีความชัดเจน โดยเลือกวัสดุอุปกรณ์และวิธีเก็บรักษาให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ เหตุผลในการเลือกน้ำยาล้างห้องน้ำและน้ำมะนาวและเบกกิ้งโซดา มีผลคะแนนมากที่สุด จึงเลือกแนวทางนี้ในการแก้ปัญหา เนื่องจากเป็นแนวทางที่ปลอดภัยใช้ต้นทุนน้อย พร้อมทั้งหาวัสดุอุปกรณ์ได้ง่าย สามารถประยุกต์ใช้จากสิ่งที่หาได้ การบำรุงรักษาง่ายและมีความสะดวกสบายในการใช้งาน นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการส่งกลิ่นของห้องน้ำและคราบเชื้อราด้วยค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัติงานของพวกเรานะคะ หนึ่ง ศึกษาปัญหาที่พบบ่อยในห้องน้ำ เช่น กลิ่นอับ คราบสกปรก สอง ค้นคว้าและเลือกวัตถุดิบ เช่น สารดับกลิ่น สารขจัดคราบ สาม ปรับปรุงสูตรหรือบรรจุภัณฑ์ตามผลการทดสอบและข้อเสนอแนะ สี่ เลือกขวดสเปรย์ที่ต้องการที่สะดวกสบายต่อการใช้งาน และมีดีไซน์ที่น่าสนใจ ห้า ทดสอบผลิตภัณฑ์ในสถานการณ์จริง เช่น ห้องน้ำที่มีคราบฝังแน่นหรือกลิ่นที่รุนแรงค่ะ การทำงานของวิธีการหรือชิ้นงาน วิธีการทำงานหรือวิธีการของชิ้นงาน วิธีการกรดซิลิกในน้ำมะนาว ช่วยให้ละลายและขจัดคราบสกปรก เช่น คราบน้ำเสีย คราบตะกรัด น้ำมะนาวมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคในห้องน้ำ กลิ่นของมะนาวช่วยกลบเกลื่อนกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่น กลิ่นอับและกลิ่นที่เกิดจากการผสมน้ำมะนาวกับเบกกิ้งโซดาหรือเกลือ เพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดคราบและลดกลิ่นได้ดียิ่งขึ้น ผสมน้ำมะนาวกับน้ำในขวดสเปรย์แล้วฉีดลงบนพื้นผิวที่ต้องการทำความสะอาด ทิ้งไว้สักครู่แล้วใช้ผ้าหรือฟองน้ำหรือใช้น้ำสะอาดล้างไปที่บริเวณนั้นได้เลย น้ำยาเหล่านี้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน เมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์เคมีอื่นๆ น้ำยาขจัดคราบมะนาวจึงเป็นวิธีธรรมชาติสะอาดและมีประสิทธิภาพในการดูแลรักษาห้องน้ำค่ะ
การดำเนินการหรือชิ้นงานที่หนึ่ง การดำเนินการอันที่หนึ่ง ศึกษาปัญหาที่พบบ่อยในห้องน้ำ เช่น คราบสกปรก กลิ่นอับ และคราบเชื้อรา เวลาที่ใช้ หนึ่ง สัปดาห์ สอง ค้นคว้าและเลือกวัตถุดิบ เช่น สารดับกลิ่น สารขจัดคราบ และสารลดแรงดึงผิว ใช้เวลา สาม สัปดาห์ สาม เลือกขวดสเปรย์ที่สะดวกและมีดีไซน์ที่น่าสนใจ ที่ใช้ หนึ่ง สัปดาห์ สี่ ทดสอบผลิตภัณฑ์ในสถานการณ์จริง เช่น ห้องน้ำที่มีคราบฝังแน่น หรือมีกลิ่นที่รุนแรง ที่ใช้ สาม สัปดาห์ ห้า ปรับปรุงสูตรหรือบรรจุภัณฑ์ตามและข้อเสนอแนะ ที่ใช้ สาม สัปดาห์ วัสดุและอุปกรณ์เครื่องมือในการแก้ปัญหา หนึ่ง มะนาว สอง เบกกิ้งโซดา สาม ดอกอัญชัน สี่ มีด ห้า เขียง หก ที่กรอง และ เจ็ด บรรจุภัณฑ์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสเปรย์ดับกลิ่นและขจัดคราบห้องน้ำจากน้ำมะนาวนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีมะนาว เบกกิ้งโซดา แล้วก็มีดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการหั่นมะนาวนะคะ ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมะนาวที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ มาบีบเอาแต่น้ำมะนาวนะคะ ค่ะ พอบีบเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำมะนาวที่เราบีบเมื่อกี้นะคะ มาคั้นเอาน้ำและเพื่อที่จะได้กลิ่นที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากเปลือกมะนาวนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการกรอง เอาน้ำมะนาวนะคะ เราจะไม่เอาเมล็ดนะคะ เราจะเอาแต่น้ำมะนาว ค่ะ พอกรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมเบกกิ้งโซดากับน้ำมะนาวที่เราคั้นเมื่อกี้นะคะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะในการผสมเบกกิ้งโซดาและน้ำมะนาว โดยการใส่ผงเบกกิ้งโซดาสองช้อนนะคะ ค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมคนให้เข้ากันนะคะ เราจะคนผงเบกกิ้งโซดากับน้ำมะนาวให้เข้ากันนะคะ จนกว่ามันจะเหนียวนะคะ ตอนนี้นะคะก็น้ำมะนาวของเราก็เหนียวได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการนำน้ำมะนาวนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ หรือขวดของเรานะคะ ตอนนี้เราก็นำน้ำมะนาวใส่ขวดของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สเปรย์ดับกลิ่นและขจัดคราบค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทดลองใช้สเปรย์ดับกลิ่นและขจัดคราบห้องน้ำของเรานะคะ โดยการฉีดสเปรย์ไปที่บริเวณที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะ บริเวณที่มีคราบฝังลึกฝังแน่นนะคะ เราก็ฉีดไปทั่วบริเวณตรงนั้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ที่ขัดนะคะ ขัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะก็ได้นะคะค่ะ ตอนนี้ก็ขัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่ามันจะสะอาดนะคะ พอขัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำสะอาดนะคะ มาราดบริเวณตรงที่เราขัดนะคะ สุดท้ายนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการคั้นเอาน้ำดอกอัญชันนะคะ พอคั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ เสร็จแล้วนำสเปรย์น้ำมะนาวของเรานะคะ มาผสมกับน้ำดอกอัญชัน คนให้เข้ากันเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็นำน้ำดอกอัญชันกับสเปรย์ที่เราผสมเมื่อกี้มาเทใส่ ที่บรรจุที่เราใส่ขวดไว้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำสเปรย์ดับกลิ่นห้องน้ำและขจัดคราบสกปรกค่ะ
และการประเมินผล วิธีการแก้ไขปัญหา นี่คือตารางการประเมินของพวกเราค่ะ ลำดับที่หนึ่ง ประสิทธิภาพในการขจัดคราบ ระดับคุณภาพอยู่มาก สอง กลิ่นหอม อยู่ในระดับคุณภาพมากที่สุด สาม ความปลอดภัยในการใช้งานอยู่ในระดับมากที่สุด สี่ ความสะดวกในการใช้งานอยู่ในระดับคุณภาพมากที่สุด ห้า ความทนทานของผลิตภัณฑ์อยู่ในระดับ มาก ความเข้มข้นของสารเคมีอยู่ในระดับคุณภาพมาก ผลกระทบต่อวัสดุในห้องน้ำอยู่ในระดับ ผลกระทบต่อวัสดุในห้องน้ำ อยู่ในคุณภาพปานกลาง ค่า พี เอช ของสเปรย์อยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง เก้า ระยะในการแห้งอยู่ในระดับคุณภาพมาก สิบ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ในระดับคุณภาพน้อย สรุปผลการทดสอบ จากการทดสอบน้ำยาดับกลิ่นและขจัดคราบ สามารถดับกลิ่นและขจัดคราบห้องน้ำ และยังสามารถขจัดคราบที่ฝังแน่นเป็นเวลานานออกได้ง่าย ๆ และยังมีกลิ่นหอมสดชื่นจากมะนาว และยังปลอดภัยจากผู้ใช้งานหรือผู้บริการใช้ในห้องน้ำ พกพาสะดวกเพียงแค่ฉีดสเปรย์ที่คราบฝังแน่นได้เลย